ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AJ Car Garage แหล่งรวมของคนรักเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบและยานพาหนะล้ำอนาคตที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดเครื่องจักรแห่งพลัง ความแม่นยำและสมรรถนะสูงในสนามรบและท้องฟ้า วันนี้เราจะมาพูดถึงรีวิวสุดพิเศษของเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของกองทัพอากาศไทยเครื่องบินที่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความคล่องตัวและขีดความสามารถทางอากาศที่เหนือชั้น F สิบหก รุ่นใหม่นี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการปกป้องน่านฟ้าและสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค กองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบิน F สิบหก มานานหลายทศวรรษแต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ การควบคุมการติดอาวุธ และเทคโนโลยีภายในห้องนักบินเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบโดย Lockheed Martin และได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันกับความต้องการของสงครามยุคใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพอากาศไทยติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่น แอน เอ พี จี แปดสิบสาม เอส เอ บี อาร์ ระบบคอมพิวเตอร์ประมวลผลภารกิจใหม่ และจอแสดงผลแบบกระจกเต็มรูปแบบในห้องนักบิน ทำให้นักบินสามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวได้ครบถ้วนและรวดเร็วขึ้น หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ F สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือระบบเรดาร์ แอน เอ พี จี แปดสิบสาม เอส เอ บี อาร์ ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำยิ่งขึ้น สามารถติดตามเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน และตรวจพบภัยคุกคามได้ก่อนที่จะเข้าสู่ระยะการโจมตีจริง เทคโนโลยีนี้ทำให้ F สิบหก กลายเป็นเครื่องบินรบระดับ สี่จุดห้า Generation ที่สามารถแข่งขันกับเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ได้ นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนภัยและการต่อต้านทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มความอยู่รอดเมื่อปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีการต่อต้านสูงหัวใจของ F สิบหก คือเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองเก้า ที่มีกำลังขับกว่า สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์สามารถเร่งความเร็วได้ถึงแมทสองเครื่องยนต์นี้ให้แรงขับสูงและอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยมทำให้เครื่องบินสามารถปีนขึ้นสูงได้รวดเร็ว บินพลิกหลบหลีกได้อย่างคล่องตัว และคงพลังงานไว้ได้แม้ในระหว่างการต่อสู้ เครื่องยนต์รุ่นนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความเสถียรสูงและใช้งานได้ยาวนาน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น พร้อมติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมแบบ Conformal Fuel Tank เพื่อให้บินได้ไกลขึ้นโดยไม่สูญเสียความคล่องตัว ในแง่การออกแบบ เอฟ สิบหก ยังคงมีโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม พร้อมกระจกโดมใสที่ช่วยให้นักบินมองเห็นได้รอบทิศ ระบบควบคุมแบบ Fly-by-Wire ช่วยให้นักบินสามารถบังคับเครื่องได้อย่างแม่นยำแม้ในสถานการณ์แรง G สูงสำหรับกองทัพอากาศไทยเครื่องบินรุ่นนี้เป็นกำลังหลักในการรักษาความเหนือชั้นทางอากาศ โดยรองรับอาวุธยุคใหม่เช่นขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder รวมถึงระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม และระเบิดเลเซอร์เครื่องบินนี้จึงสามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นอากาศยานศัตรู การสนับสนุนภาคพื้นดิน หรือการโจมตีเป้าหมายที่มีความสำคัญสูง ห้องนักบินของ เอฟ สิบหก รุ่นใหม่ได้รับการปรับปรุงอย่างเต็มรูปแบบ โดยติดตั้งจอสีมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลการบิน เรดาร์การนำทางและการเล็งเป้าหมายในหน้าจอเดียว ลดภาระงานของนักบินและเพิ่มประสิทธิภาพการรบ ระบบหมวกนักบินแบบ Keying System ช่วยให้นักบินสามารถล็อกเป้าหมายได้เพียงแค่หันหน้าไปมอง เพิ่มความรวดเร็วในการตอบโต้ นอกจากนี้ยังมีระบบ Data Link ที่ช่วยให้เครื่องบินสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยภาคพื้นหรือเครื่องบินลำอื่น ๆ ซึ่งเป็นจุดสำคัญของสงครามยุคดิจิทัล ในด้านระบบป้องกันตัว เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยติดตั้งชุดอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ครบครัน ทั้งระบบเตือนภัยเรดาร์เซ็นเซอร์ตรวจจับขีปนาวุธและเครื่องปล่อยเป้าลวงอัตโนมัติ ตัวเครื่องยังถูกปรับปรุงด้วยวัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน ทำให้อายุการใช้งานยาวนานขึ้นพร้อมทั้งระบบวางแผนภารกิจรุ่นใหม่ที่ช่วยให้นักบินเตรียมการก่อนขึ้นบินได้อย่างรวดเร็ว สมรรถนะของ เอฟ สิบหก ยังคงโดดเด่นด้วยความคล่องตัวสูงสุด สามารถหมุนกลับตัวได้ในระยะสั้น เร่งความเร็วได้ทันทีและปีนขึ้นที่สูงได้อย่างรวดเร็ว มีรัศมีการรบประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร เมื่อใช้น้ำมันภายนอกระบบควบคุมการบินที่ล้ำสมัยช่วยให้เครื่องคงเสถียรแม้ในขณะทำท่าทางซับซ้อน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยสามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่การสกัดกั้นการทิ้งระเบิดไปจนถึงการลาดตระเวนด้วยระบบเล็งเป้าหมาย Sniper เอ็กซ์ อาร์ ทำให้สามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำจากระยะไกล พร้อมระบบ ไอ อาร์ เอส ที ที่ช่วยตรวจจับศัตรูแบบล่องหน ระบบสื่อสารดิจิทัลใหม่ช่วยให้สามารถทำงานร่วมกับโดรน เครื่องบินควบคุมทางอากาศ และเรือรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการซ่อมบำรุงรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้บำรุงรักษาได้ง่ายขึ้น ด้วยระบบวิเคราะห์ความผิดปกติอัตโนมัติที่ช่วยให้ทีมภาคพื้นซ่อมได้รวดเร็ว ลดเวลาหยุดซ่อมและเพิ่มจำนวนภารกิจ เครื่องบินรุ่นนี้ยังมีส่วนประกอบแบบโมดูลที่สามารถอัปเกรดได้ง่าย ช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว รูปลักษณ์ภายนอกของ เอฟ สิบหก ยังคงโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์โครงสร้างเพรียวบางกับสัญลักษณ์ประจำชาติไทยสร้างภาพลักษณ์อันทรงพลังในการแสดงแสนยานุภาพและงานแสดงทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทยและแสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารของประเทศ เอฟ สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของกองทัพอากาศไทยไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี การฝึกฝนและยุทธวิธีขั้นสูงประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นพัฒนาโครงการอัปเกรดระบบการรบต่อเนื่อง รวมถึงการนำระบบปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์และตัดสินใจในอนาคต ซึ่ง เอฟ สิบหก จะยังคงเป็นแกนหลักของโครงการเหล่านี้ ในอนาคตอันใกล้ เอฟ สิบหก จะยังคงเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันน่านฟ้าของไทย ด้วยความเร็วความคล่องตัวและความสามารถในการรบหลายภารกิจ เครื่องบินรุ่นนี้จะยังคงครองตำแหน่งหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพที่สุดในภูมิภาคเอเชีย และนี่คือบทสรุปของรีวิวเต็มรูปแบบเกี่ยวกับ เอฟ สิบหก Fighting Falcon รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของกองทัพอากาศไทยเครื่องบินที่ยังคงครองความเป็นผู้นำแห่งท้องฟ้าอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะล้ำยุคเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง AJ Car Garage เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในอนาคตฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับ AJ Car Garage พลังและความสมบูรณ์แบบในโลกแห่งเครื่องจักร